ตอนที่ 3647 พบสัตว์เทวาอีกแล้ว เช่นนั้นก็ไม่ต้องเก็บไป ผ่านทางนั้นไปแล้วยังกลัวว่าจะไม่มีเนื้อกินอีกหรือเว่ยเฟิงยิ้มออกมาจากนั้นส่องไฟลงบนพื้นกล่าวกับเฟิงจิ่วว่านายหญิงระวังหน่อย อย่าเหยียบเลือดบนพื้นเข้าเฟิงจิ่วตอบจากนั้นก้าวเท้าเดินต่อไปข้างหน้าพร้อมกับพวกเขา พอมาถึงสถานที่ที่ซึ่งนางกับเซียนหยวนโม่เจ๋อมาถึงในวันนั้น เฟิงจิ่วก็พูดกับพวกเขาว่าพวกเจ้าถอยไปหน่อยข้าจะเปิดประตูบานนี้ เห็นดังนั้นแล้วทุกคนพลันถอยหลังพลางมองผนังที่เหมือนกับถูกลวงตาไว้ด้วยความประหลาดใจ พวกเขาเห็นนายหญิงหยิบกระจกอันหนึ่งวางบนพื้น ทันทีที่กระจกวางลงไปแสงสว่างสายหนึ่งก็ส่องออกมาจากทิศไหนไม่อาจทราบ กลายเป็นค่ายกลบนพื้น และผนังอย่างรวดเร็ว พอผนังลวงตาตรงหน้าพวกเขาถูกเปิดออกทุกคนต่างมองด้วยความตกตะลึง ด้วยคิดไม่ถึงเลยว่าจะมีถ้ำอื่นเช่นนี้อยู่จริง ๆ หากไม่ใช่เพราะนายหญิงของพวกเขามา พวกเขาคงไม่อาจผ่านที่นี่ไปได้ ไปเถอะ เฟิงจิ่วเอ่ยขึ้น หลังจากพวกเขาเข้าไปแล้วนางจึงค่อยหยิบกระจกบานนั้นขึ้นมาก่อนเดินไปข้างหน้า จากนั้นผนังดวงตาที่ถูกเปิดออกพลันค่อยๆ ปิดลง กั้นทุกอย่างระหว่างสองฝั่งเอาไว้ กันโฮกอาจเป็นเพราะรับรู้ว่ากลิ่นอายไม่คุ้นเคยมาเยือนสถานที่ของพวกมัน สัตว์เทวาทั้งสองตัวที่ซุ่มอยู่ในถ้ำบริเวณปลายถ้ำแห่งนี้ จึงส่งเสียงขู่คำรามอย่างคุกคาม ท่ามกลางความมืดมิดนั้น สัตว์เทวาสองตัว ดวงตาสีข้างสาดประกายเย็นเยือกกระหายเลือด พวกมันจ้องเงาคนที่ค่อยๆเข้ามาใกล้ ไปจนถึงเปลวไฟที่สว่างขึ้นอย่างเชื่องช้าอยู่ในถ้ำ เมื่อสัตว์เทวาสองตัว มองเห็นพวกหลัวอีและตู้ฝานที่เดินอยู่ข้างหน้า พวกมันพลันหมอบลงและกระโจนตัวเข้าใส่พร้อมกับแยกเขี้ยวแหลมคม ทว่าทันใดนั้นเองที่เงาร่างสีแดงที่ได้รับการคุ้มครองอยู่ตรงกลางพลันสะท้อนเข้าสู่สายตาของสัตว์เทวาทั้งสองทำเอาพวกมันที่มีท่าทางดุร้ายนั้นหวาดกลัวจนตัวสั่นราวกับหนูเจอแมวในทันที กันกัน เสียงคำรามสองสายยังคงดังขึ้นทว่ากลับฟังดูอ่อนกำลังลงมากแล้ว ไร้ซึ่งความน่ากลัวสัตว์เทวาสองตัวถอยหลังไปทีละก้าวพลางมองเฟิ่งจิวที่เดินมาอย่างช้าๆด้วยความหวาดกลัวปนระแวง พวกมันจำกลิ่นอายของมนุษย์คนนี้ได้ ถึงขั้นไม่กล้าหมุนกายหันหลังให้กับพวกเฟิ่งจิว เพียงถอยหลังอย่างต่อเนื่องกลัวว่าพวกเฟิ่งจิวจะลงมือโดยที่พวกมันไม่ทันระวัง โอ้นายหญิงสัตว์ร้ายสองตัวนี้ไม่ใช่ว่าจำท่านได้หรอกหรือหลัวอีมองสัตว์ร้ายสองตัวนั้นด้วยความประหลาดใจ ฝ่ายพวกเขาเดินหน้าไปก้าวหนึ่งสัตว์ร้ายสองตัวนั้นก็ถอยหลังไปสามก้าวไม่กล้าหมุนกายหนีไปโดยสิ้นเชิงทำได้เพียงหวาดระแวงพวกเขา เห็นพวกมันจ้องนายหญิงไม่วางตาชัดเจนว่ามันจำนายหญิงของพวกเขาได้เฟิงจิวชำเลืองมองอย่างเย็นชา ครั้งก่อนข้ากับโม่เจ๋อมาที่นี่แล้วสัตว์เทวาสองตัวนั้น โชคดีหนีจากพวกข้าไปได้ ที่แท้ก็เป็นเช่นนี้มิน่าเล่าพวกมันถึงดูกลัวนายท่านนักหลัวอีแย้มยิ้มนายหญิง สัตว์ร้ายระดับสัตว์เทวาทางนี้ไม่น้อยจริงๆ พวกเราเดินมาสักพักก็พบถึงสามตัวแล้ว เห็นสัตว์เทวาสองตัวนั้นไม่จู่โจมพวกเขาหลัวอีและตู้ฝานที่เดินอยู่ข้างหน้าจึงไม่ได้ลงมือเช่นกัน แค่จ้องมองสัตว์เทวาสองตัวนั้น ตู้ฝานใช้พัดโบกลมเบาๆ กล่าวพร้อมรอยยิ้ม สัตว์ร้ายในระดับสัตว์เทวาพูดภาษาคนได้แล้วนายหญิง ท่านว่าพวกเราถามทางกับสัตว์เทวาสองตัวนี้ได้หรือไม่ ตอนที่ 3648 ป่าที่อันตรายเป็นอย่างยิ่ง เมื่อได้ยินคำนี้สัตว์เทวะสองตัวนี้พลันสบตากัน ไม่เชื่อว่าพวกเขาจะแค่อยากถามทางหรืออะไร ไม่แน่ว่าหากถูกจับได้แล้วแม้แต่ชีวิตก็ไม่เหลือหรอ คิดถึงตรงนี้แล้วพวกมันไม่สนใจอะไรอย่างอื่นอีก หลังจากถอยหลังไปหลายมีอย่างรวดเร็วแล้วก็รีบหมุนกายหนีไปทันที เห็นภาพนี้แล้วทุกคนพลันงงงัน สัตว์เทวะสองตัวนี้กลัวขนาดนี้เลยหรือ ตอนนายหญิงกับเจ้าตำหนักมาเมื่อครั้งก่อนทำอะไรกับพวกมันไว้กันแน่ ถึงทำให้พวกมันเกิดเงาดำในจิตใจได้ถึงเพียงนี้ พวกเขาเดินต่อไป พบว่าถ้ำนี้คดเคี้ยว ถ้ำข้างในก็มีอยู่ไม่น้อย แถมท่ามกลางถ้ำนี้เหมือนจะซ่อนกลิ่นอายสัตว์ร้ายเอาไว้ด้วย เพียงแต่ไม่มีสัตว์ร้ายกล้าโผล่ออกมา ครั้นพวกเขาเดินออกไปข้างนอก สิ่งที่สะท้อนสู่สายตาคือป่าสุดลูกหูลูกตา ป่าดิบชื้นเต็มไปด้วยใบไม้เขียวขจีและวัชพืช ท่ามกลางกิ่งก้านงูพิษโผล่ออกมาให้เห็นทุกหนแห่ง พวกมันแลบลิ้นพลางส่งเสียงฟอฟอทางนี้มีความชื้นมากกว่าที่พวกเรามาก่อนหน้านี้ แถมยังมีแมลงพิษอีกมากมายเว่ยเฟิงกล่าวพลางใช้กระบี่ในมือตัดหญ้ารกรอบข้าง ป้องกันไม่ให้หญ้าเหล่านั้นข่วนโดนเฟิงจิ่วเข้า หาที่พักผ่อนก่อนแล้วค่อยดูว่าที่นี่คือที่ไหน เลิงหวากล่าว ให้ทุกคนเดินไปข้างหน้าก่อนหลังจากพบสถานที่ที่พักที่ค่อนข้างราบเรียบ และไม่มีหญ้ารกมากจึงค่อยวางแผนอีกที นายหญิงท่านระวังหน่อย ชินซินและไปชิงเฉิงเดินตามมาอยู่ข้างกายเฟิงจิว ขอให้นางเดินอย่างระมัดระวังเพราะหนทางนั้นไม่ราบเรียบโขดหินก็มีอยู่ไม่น้อย อืมเฟิงจิวตอบจากนั้นก้าวเท้าเดินไปข้างหน้า ตอนทุกคนมาถึงพื้นทรายรอบข้างค่อนข้างโล่งกว้างคราวนี้ พวกเขาจึงสามารถพักเท้าได้แล้วตู้ฝานเว่ยเฟิง และหลัวอี เหาะขึ้นท้องฟ้าคิดมองดูว่าพวกเขาอยู่ห่างจากป่าแค่ไหน ใครเล่าจะรู้ว่าตอนพวกเขาเหาะขึ้นไปและเห็นป่าที่ไร้ขอบเขตโดยรอบ ก็ทำให้พวกเขาอดงุนงงไม่ได้ พวกเราอยู่ในป่าลึกหรือนี่ไม่เห็นเลยว่า ทางไหนคือทางออกหลัวอีพูดอย่างทำอะไรไม่ถูก ทั้งสี่ทิศล้วนเป็นต้นไม้ใหญ่เทียมฟ้าทอดมองตามสายตาไปหากไม่ใช่ป่าก็เป็นต้นไม้ ไม่รู้ว่าทางไหนคือทางออกโดยสิ้นเชิง ตู้ฝานขยับพัดในมือทันใดนั้นพลันเก็บพัด ชี้ไปยังทิศทางหนึ่งแล้วกล่าวว่าพวกเจ้าว่าทางนั้นคืออะไรเว่ยเฟิงกับหลัวอีมองทิศทางที่เขาชี้เห็นเพียงทางนั้นมืดมนไปหมดดูเหมือนนกทว่าห่างจากที่นี่ไกลบ้าง จึงมองไม่ค่อยชัดเจนน่าจะเป็นนกกระมัง แต่นกเหมือนจะตัวใหญ่อยู่นะแย่แล้วมันมุ่งหน้ามาทางพวกเราหลัวอีกล่าวรีบดึงสองคนกระโดดลงไปข้างล่างทว่าชั่วขณะเดียวนี้ฝูงนกที่ดูเหมือนอยู่ไกลโพ้นกลับมาถึงตรงหน้าแล้วความมืดผืนหนึ่งจู่โจมใส่พวกเขาทั้งสามคนหาที่หลบเร็วเว่ยเฟิงตะโกนบอกพวกเฟิงจิวด้วยกังวลว่าพวกเขาจะพานกนั้นโจมตีพวกนายหญิงข้างล่างจึงไม่กล้ากลับไปเพียงกระโดดไปอีกทิศทางหนึ่ง ชิวๆอาร์คเสียงลมพัดกรรโชกแรงดังออกมาจากปากของนกดำยักษ์ตัวนั้น พวกมันดูไม่คล้ายมนุษย์และก็ไม่คล้ายนก ทั้งยังมีกลิ่นอายประหลาดกระหายเลือดอีกด้วย ทุกที่ที่นกดำยักษ์เหล่านั้นบินผ่านต้นไม้สูงชะลูดที่เขียวชอุ่ม ก็กลับกลายเป็นเหมือนกับต้นไม้ที่ตายแล้วไม่เหลือใบไม้แม้แต่ใบเดียว เมื่อเห็นความหายนะที่เกิดจากฝูงนก เฟิงจิวพลันหรี่ตาลงเล็กน้อย เสื้อผ้าของนางปลิวไสวก่อนที่กลุ่มเปลวไฟจะพุ่งพล่านออกมาอย่างรวดเร็ว